นะครับอาจารย์เชิญนะครับวันนี้คุณอยู่กับครูเสือนะเพจtrirot 185ครับ
พระผงกรรมฐาน
พระผงกรรมฐานนะของใครครับอาจารย์
หลวงปู่ดู่วัดสะแก
โอ้สวยงามนะฮะ
พิมพ์พระสังกัจจายน์ฐานบัว
สวยคมลึกชัด
หน้าตัก 3.5
3.5 นิ้วนะประมาณนั้นนะ
สร้างประมาณปี 22 ถึงปี 31
22 ถึง 31นะบางคน
องค์นี้วิเศษมีรอยจานถึงสอหรือจะองค์พระข้างๆข้างๆ
มีจาน การตั้งองค์พระนะฮะ นี่เห็นไหม
มี2จุด
มี2จุดนะเขาเรียกว่าบางคนบอกไม่มีตาปั๊มต้องมีตาปั๊มมี
คือชั่วโมงนั้นน่ะ
ทาทอง
ตาปั๊มอ่ะ มาปั๊มตอนสมัยพ่อเสียไปแล้ว
วันนั้นนะคุณนี้คุณอยู่กับครูเสือ
เมื่อปี 32ปี 33
ครับ คือตอนนั้นนะปั๊มไปแล้วยุคนั้นนะครับ
คือปั๊มหมายว่าปั๊มให้รู้ว่าพระของพ่อมีอะไรมั่งจำนวนอะไรมั่งที่ปั๊มไว้
นะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป๊ะทุกชิ้นมันเป็นไปไม่ได้นะนี่นะขนาดบูชา
ไม่ใช่ คือโยมใครมาหาพ่อก็กระทำกันไปพ่อก็เสกให้นู่นนี่นั่น
นั่นแหละนี่ฮะ
มีทั้งลงบอลไม่ลงบอล
บางที่ก็ลงบอลอันนี้จะถ่ายรูปให้ดูสวยๆนะครับ
ที่กันไม่ลงบอล
นี่ก็ไม่ลงบอลสวยงามนะครับใครที่นิยมพระสังฆจายมหาลาภนะฮะบูชาแล้วร่ำรวยค้าขายดี นี่ก็ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ชัดเจนนะครับนี่พระสังฆจายหลวงปู่ดู่วัดสะแกผงจักรพรรดินะ
โอเค
นี่เขาเรียกว่าผงอะไรฮะ
ตอนนี้มีหมึกแล้วน่าจะเลือนแล้วน่ะ
มีนะ
เป็นรอยแค่หมึกน่าจะเลือน
มีปั๊มนะแต่ว่าเลือนไปแล้วนะ
เลือนหาย ใช่ทำดูง่าย
เดิมๆแห้งเลยนะฮะ
ทำดูง่ายผิวหิ้ง
สินแบบนี้ อยู่หิ้งนะนี่นะหลวงพ่อขออนุญาตนะ นะฮะถ้าทุกท่านเห็นทุกท่านก็จะชื่นชอบนะฮะ นี่คือพระหลวงปู่ดูนะฮะวัดสะแกผงจักรพรรดิปี 22 ถึงปี 30 นะครับ นี่ฮะ
2231
2231ฮะจักรพรรดิหลวงปู่ดูวัดสะแกนะฮะ
ประมาณนั้น
เพจtrirot 185และครูเสือนะครับ